ศิลปินพระเอกดังในอดีตครับจันดูสิกุลปอ เธอเป็นนางเอก นะครับที่ใฝ่รู้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัย กรุงเทพปี 4นะครับบทบาทการแสดงเธอนั้นเป็นที่ประทับใจท่านผู้ชมผู้เกียรติขอบคุณนะครับแฟนคลับของน้องบลูครับและทุกคนที่เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับเธอครับ ต้องขอกราบขอบคุณครับปุ๋ยรุ่งอรุณผู้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมไทยครับน้องชาลีคอมเมเดียน น้องกระต่าย
ประยูนวง หงเทพ นางสุขเกษมไอ สูน เกิดในเชื้อหง วงตระกูล ญาติประโยชน์ยิ่งใหญ่ ความสุขทุกส่วนนวลอนง แนบช่างสูงส่ง ราศี เป็นองค์ธิดา กุมารีช่างสม ราศี สดใส รักษาความเป็นโสดสงวนศักดิ์อยู่ในตำหนัก ชั้นใด
นี่คือนางเอกรุ้งจราสิงคโปร์น้องบลู
วันนี้คนเยอะเนาะ
คนเยอะค่ะ คนเยอะกว่าเมื่อวาน
น้องชาลีคอมเมเดียนน้องกระต่าย
แม่นางสนม ก้มมาใน
ร้องก่อนนางสนมด้วย
รับใช้ใกล้ชิดองค์หญิง
อะไร
เลอะเหรอ
อะไรนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ทันฟัง
ฮะ ฮะ
เมื่อกี้ไม่ทันฟังกำลังชมเลยว่าร้องก่อนนางสนมด้วย
ไม่ได้ร้องพูด
พูด
พูด
แต่ประโยคแรกมันไม่ใช่พูดนะ
เป็นทำนอง
จะบ้าหรือไงล่ะ
รับรางวัลด้วยนะครับ
มีพูดเป็นทำนองด้วย
เราก็หลงดีใจมีกรใหม่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณกำลังใจน้องบุญนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ
ขอบคุณพี่จันเจ้านะคะ
นะคะโอ้มาเป็นเพื่อนกันเนาะอยู่ยันเลิกนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ขอบคุณพี่มาตอยนะคะ
โอ้เมื่อคืนหลงเหลงจังเลย
<laughs> เมื่อคืนก็เยอะ
ฮะ
เมื่อวานมันทำงานไง
เอาทำงาน
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า ขอบคุณนะคะ พี่นิดนะคะขอบคุณค่ะรวยๆนะคะ
อ้าว รักกันขนาดนี้
ฮะ
รักกันขนาดนี้ไม่ยอมให้ไปไหนเลยเหรอ
ขอบคุณปุ๋ยลูกอรุณนะครับ
ขอบคุณพี่ปูนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องชายนะคะ
ไปล้วงไหมายัง
ยังเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ฮะ
ยัง
ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวหมดเยอะ
กูบนหลวงพ่อให้ได้หม้อข้าว
โอ้โห
ไปสอยมาหลายรอบแล้วนี่
โอ้โหสองรอบประบนให้ได้หม้อข้าว
ได้อะไร
รู้ไม่ได้อะไรอ่ะ
ได้อะไรล่ะ
ได้อะไร
ได้ข้าวสาร
ไม่ผง ไม่ผงก็ว่า
เอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้คืนสุดท้ายไง
ฮะ คืนสุดท้าย
เอาไว้พรุ่งนี้ของออกเยอะ
ไงสองคืนไปแล้วนะ มาม่าอืดเต็มถ้วยกูแล้วนะ
พรุ่งนี้ก็ไปเอาหม้อไง
ฮะตักทีไรก็ได้แฟบได้แฟบที่หามือกูจะเปื่อยเอาน้ำซักผ้า
ไม่ต้องซื้อไงดีแล้วไม่ต้องซื้อ
ฮะ เหรอแต่ได้จักรยาน
อ่ะจริงปะเนี่ย
จริง จริง
จริงไหมเนี่ย
บนหลวงพ่อบอกได้จักรยานจะปั่นกลับพิจิตร
งานเข้าละ
คุ้มเนาะ
กูคืนเข้าไปแล้วกว่าจะถึง10 ล้อไม่เอากูไปแดกเหรอ
หญิงเองให้นามว่าเพชรภูเสด็จพ่อเพชรรัตน์เสด็จแม่พัชรามีพระคณิษฐาให้นามว่าเพชรมณี
เพคะ
ตอนนี้หญิงมีพระคู่มั่นอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลยสักครั้งนิสัยใจคอเป็นยังไงหญิงยังไม่รู้เลยล่ะจ้ะ
อุ้ยไม่ต้องไปกังวลหรอกเพคะต้องเป็นคนดีสิเพคะเขาถึงได้มั่นหมายกันไว้ไม่ต้องเครียดหรอกเพคะ
วันนี้หญิงตั้งใจแล้วว่าจะขึ้นเฝ้าหาเสด็จพ่อเสด็จแม่เพื่อทวงถามการแต่งงาน
เพคะ
ถ้าไม่ถูกใจไม่แต่งนะ
ตามพระไทยเลยเพคะ
เธอรับบทบาทเป็น
หญิงก็
ไปด้วยกัน
ฝ่ายหญิงเพชรโสภูครับ เสด็จพ่อและเสด็จแม่รักเธอเพราะเธอเป็นลูกสาวคนเดียว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ บูบุตรจำรูน น้องวันทาง นี่เสียงเรือพลาง สันเส คือเสียงจากเด็ก ธรรมดา ต้องหมุนตามด้วยเหรอ โอ้โหเรียนแบบ มีเพียงการรำและคำร้อง มาให้พี่น้อง ทวนหน้า ช่วยกันดู พี่หนูโด่งดัง อย่าเพิ่งเกลียดชัง และเย็นชาหมุนตามอีกแล้ว
ขอเสียงกำลังใจรุจราด้วยครับ
ไป
เชิญขึ้นเฝ้าเสด็จราชบิดาและ